สวัสดีค่ะ วันนี้ Health Connect พาไปดูรายละเอียดจากเวทีเสวนานี้นะคะ เป็นเวทีเสวนาที่จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนว่าจะช่วยกันลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลค่ะ จุดประสงค์สำคัญเลยนะคะก็คือตั้งประเด็นเอาไว้ว่าถ้าแต่ละคนสามารถเข้าถึงดิจิทัลได้หรือว่าอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะมีความรู้ในการสร้างเสริมสุขภาวะได้มากขึ้น
เชื่อหรือไม่ คนไทยกว่า 8 ล้านคน เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต จากรายงานจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในเมืองไทย เมื่อเดือนมกราคมปี 2567 โดยเว็บไซต์ Data Reportal พบอยู่ที่ 63.21 ล้านคน หรือ 88% ของจำนวนประชากรทั้งหมด 71.85 ล้านคน และผู้เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต 8.61 ล้านคน หรือ 12% ซึ่งสะท้อนถึงแนวโน้มของปัญหาความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลในกลุ่มประชากรบางกลุ่ม ทำให้เกิดความไม่เสมอภาค
สสส.และภาคีเครือข่ายร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและทำให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยสามารถเข้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยและมีทักษะรู้เท่าทันสื่อในทุกรูปแบบ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส.ร่วมกับสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย หรือ DCT และภาคีเครือข่าย จัดเวทีเสวนา เราจะร่วมกันลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล และสร้างเสริมสุขภาวะได้อย่างไร สนับสนุนให้เกิดข้อเสนอเชิงนโยบาย แนวทางขับเคลื่อนงานลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล และการเข้าถึงข้อมูลเพื่อสร้างเสริมสุขภาวะ
จึงเป็นที่มาของการที่สสสนับสนุนให้มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยนะคะในการ ทำผลวิจัยนะคะ ผลวิจัยนี้นะคะก็ประกอบด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมและขอข้อเสนอแนะจากหลาย ๆ ภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ มีการสำรวจทัศนคติและพฤติกรรมในการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตของ 3 กลุ่มหลัก ๆ ค่ะ ทั้งกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเด็กและเยาวชนรวมถึงกลุ่มคนพิการนะคะ เพื่อจะทราบปัญหาของช่องว่างทางดิจิทัลเหล่านี้ค่ะ รวมถึงมีการขับเคลื่อนมีการเสนอข้อเสนอทางนโยบายที่จะขับเคลื่อนแนวทางนะคะ ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลค่ะ จริงๆ มีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะ 4 หลักแนวทางหลักๆ accessibility ก็คือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างครอบคลุมนะคะ ในเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ affordability ค่ะทำยังไงให้คนเหล่านี้มีกำลังหรือว่าสามารถที่จะจับจ่ายและเข้าถึงบริการทางอินเทอร์เน็ต อันที่ 3 นี่ก็จะเป็นเรื่องของ Ability นะคะทักษะต่างๆในการที่เขาจะสามารถที่ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประโยชน์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็ปลอดภัย ส่วนที่4เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ attitude ค่ะทำยังไงที่จะสร้างเสริมให้คนเหล่านี้ค่ะมีทัศนคติที่ มีความกระตือรือร้นที่อยากจะใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือว่าดิจิทัลเพื่อการสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตของเขาเอง รวมถึงมีความมั่นใจในการใช้อินเทอร์เน็ตว่าจะมีความปลอดภัยแล้วก็มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะสื่อสาร
ซึ่งจากงานวิจัยทำให้ได้ข้อเสนอเชิงนโยบายภายใต้หลักการคือ เป็นวาระแห่งชาติ มีการติดตามประเมินผล หนุนเสริมและแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว เป็นเป้าหมายทางการเมือง นโยบายดิจิทัล ICT ถ้วนหน้า เชื่อมโยงส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น กำหนดในแผนยุทธศาสตร์ ส่งเสริมนวัตกรรมทางการเงินและการคลัง เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม ส่งเสริมให้เป็นเรื่อง ESG ในองค์กรและภาคเอกชนได้มีส่วนร่วม
นะคะเราพบว่าหลายคนยังเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะนอกจากเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยบางคนเข้ามาได้แต่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพของภัยออนไลน์นะคะเด็กก็โดนไซเบอร์บูลลี่ก็เลยเป็นประเด็นที่เราอยากวิจัยนะคะว่าการที่จะทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตและสามารถที่จะใช้ประโยชน์อย่างปลอดภัยสร้างสรรค์และรู้เท่าทันเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับข้อค้นพบจากงานวิจัยนะคะเราพบว่าความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลเนี่ยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตเรื่องของอุปกรณ์จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่าเรื่องของทัศนคตินะคะหรือความสามารถว่าเขาสามารถที่จะ ปกป้องตนเองจากมิจฉาชีพออนไลน์ได้ไหมนะคะสามารถที่จะสร้างสื่อสารค้นหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับชีวิตได้ไหมนะคะข้อเสนอเชิงนโยบายต่างๆเนี่ยมีทั้งสิ่งที่ต้องทำระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวเรื่องลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลหรือ Internet for all เนาะ Digital Inclusion เนี่ยคือทุกคน ทุกคนหมายความว่าเวลาเราจะทำเรื่องอินเทอร์เน็ตให้เข้าถึงทุกคนเนี่ยทุกคนมีใครบ้างนะคะต้องมาร่วมกันดีไซน์ออกแบบแต่แรกเพราะฉะนั้นการออกแบบเขาจะคิดถึงข้อจำกัดทุกอย่างไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถทำเรื่องนี้ได้เต็มที่ 100% เนี่ยทุกกลุ่มก็จะได้ประโยชน์หมดมันก็จะ
ซึ่งจากการศึกษาวิจัยพบว่าตัวชี้วัดความเหลื่อมล้ำ 9 ด้านได้แก่ 1. ด้านความครอบคลุมของโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยีสารสนเทศและเครือข่าย 2. ด้านอุปกรณ์ดิจิทัลที่มีคุณภาพมาตรฐานราคาย่อมเยา 3. เนื้อหาข้อมูลสำหรับคนทุกกลุ่ม 4. การพัฒนาทักษะดิจิทัล 5. การลดข้อจำกัดของปัจจัยระดับบุคคลเพื่อเข้าถึงดิจิทัล 6. การส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ให้เข้าสู่ดิจิทัล 7. นโยบายของรัฐ 8. เครื่องมือทางกฎหมาย และ 9. ความร่วมมือกับนานาชาติ ซึ่งการลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล คือการสร้างโอกาสและส่งเสริมให้คนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเข้าถึงบริการผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียม และปลอดภัย สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเสมอภาคและมีประสิทธิภาพ
ความรู้จากเวทีเสวนาในวันนี้นะคะ นอกจากว่าจะทำให้ทุกๆกลุ่มทุกๆวัยเนี่ยค่ะสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ข้อมูลการสร้างเสริมสุขภาวะได้มากขึ้นแล้ว พวกเขาก็ยังอาจจะมีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อในโลกออนไลน์แบบนี้ได้ด้วย หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ